คู่รักคู่นี้ถูกลือเลิกกันแล้ว ล่าสุดฝ่ายหญิงเคลื่อนไหวโพสต์แบบนี้ คนใกล้ชิดออกมายืนยันว่าไม่ใช่สาวใหม่ของทอยปฐมพงศ์สำหรับนางเอกสาวคนสวย เพิร์ธ-วีริศราตั้งกิจสุวานิชและชาวเน็ตหลายคนก็ต่างพูดกันว่าสาวเพิร์ธนั้นมีแฟนอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นแฟนใหม่กับหนุ่มทอย แต่ต่อมาชาวเน็ตก็จับผิดความสัมพันธ์ระหว่างสาวเพิร์ธกับแฟนหนุ่มดาราหนุ่มแม็กกี้-รชต พิเชฐโชติว่าทั้งคู่เลิกกันแล้วหรือเปล่า เนื่องจากพบว่าสาวเพิร์ธไม่ได้ติดตาม ไอ จี หนุ่มแม็กแล้ว ล่าสุดสาวเพิร์ธเคลื่อนไหวแล้วค่ะ โดยโพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอท เพิร์ธ เค วี เอส อาร์ ลุคเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความน่ารักกลางสนามบินจนแฟนคลับทั้งชายและหญิงแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความสวยสนั่น ไอ จี และสำหรับเรื่องความรักที่ถูกลือว่าเลิกกับหนุ่มแม็กนั้นยังไม่มีการชี้แจงแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามรอสาวเพิร์ธและหนุ่มแม็กออกมาพูดเองถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้นะจ๊ะ